ลุงโก้ Channel สวัสดีทักทายเพื่อนๆ ช่องลุงโก้ Channel อีกครั้งทุกๆคนนะครับผม วันนี้ลุงโก้พาทุกคนมาเยี่ยมและแวะชมนะครับผม ที่นี่สถาน โบราณนะครับผมปราสาทมีชัยนะเพื่อนๆนะ ก็มี ตัวปราสาทสองที่นะ ตัวปราสาทสองที่ ฝั่งเมื่อกี้ที่ลุงโก้พาไปดูนะแล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้หน้าแล้งปราสาทแห้งแล้งมากเลย เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของตัวปราสาทอีกด้านเนาะ มีสองฝั่งนะเพื่อนๆนะ โบราณสถานแห่งนี้ก็ขึ้น ตรงกับกรมศิลปากรนะเพื่อนๆนะ กรมศิลปากรเป็นคนดูแล และจัดการ โบราณสถานแห่งนี้นะครับผม ซึ่งโบราณสถานแห่งนี้ก็ ถูกขึ้นทะเบียนโดยกรมศิลปากร มีความสวยงามนะเพื่อนๆ ศิลปะโบราณนี่ ควรอนุรักษ์และดูแล ไว้ให้ลูกหลาน ได้สืบทอดดูแลกันต่อไปนะเพื่อนๆ สวยงามมากเลย ที่ด้านหลังของตัวปราสาทนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีสระน้ำโบราณนะครับผม สระน้ำโบราณแห่งนี้ก็อยู่ ด้านหลังของตัวปราสาทนะครับผม ตัวของสระน้ำนะครับผมก็จะมี หินศิลาแลงนะเพื่อนๆนะ หินศิลาแลงที่ เอามาล้อมรอบตัวสระน้ำโบราณนี้นะครับผม สระน้ำแห่งนี้น่าจะเป็นสระที่ ใช้ ดื่มใช้กินหรือว่าใช้ในการประกอบพิธีทาง ศาสนาสมัยโบราณเลยนะเพื่อนๆนะ ลุงโก้ก็ไม่รู้แหละสันนิษฐานดูก่อน <laughs> เพราะว่าใช้หินล้อมรอบเนาะไม่ใช่สระน้ำธรรมดาเนาะ ทำให้ตัวของสระนี่แข็งแรงนะเพื่อนๆนะ นี่ก็คือสระน้ำโบราณที่ ปราสาทมีชัยนะครับผม ลุงโก้มาเก็บ ภาพบรรยากาศส่วน อีก ด้านหนึ่งของปราสาทมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม ปราสาทมีชัยนี่ ตัวปราสาทไม่ค่อยสมบูรณ์นะเพื่อนๆนะ จะทรุดโทรมมากๆเลย แต่ก็มีการ บูรณะของกรมศิลปากรอยู่เรื่อยๆนะครับผม ตัวปราสาทจะเป็น หินศิลาแลงนะเพื่อนๆนะ ส่วนมาก จะใช้หินศิลาแลง ในการก่อทำปราสาทนะเพื่อนๆนะ ตัวปราสาทจะไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วเพื่อนๆเพราะว่ามีการ ทรุดโทรมตามกาลเวลาแหละเนาะ นี่คือโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งของ จังหวัดสุรินทร์นะเพื่อนๆนะ ปราสาทมีชัย บ้านหมื่นชัยตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ เขาจะมีงาน บวงสรวงนะเพื่อนๆนะ ลุงโก้เลยมาแวะมาเก็บภาพบรรยากาศ โบราณสถานแห่งนี้ให้เพื่อนๆได้ชมนะ นี่เพื่อนๆส่วนมากจะเป็นหินศิลาแลงนะ บริเวณโดยรอบของปราสาทนี่ พื้นที่ใหญ่มากๆแต่ก็ปรักหักพัง ตามกาลเวลาแหละเพื่อนๆ วันนี้ช่องลุงโก้ Channel ครับผมมีโอกาสได้ แวะมาเยี่ยมชมเนาะก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศ โบราณสถานแห่งนี้มาให้เพื่อนๆได้ รับชมนะครับผมหากเพื่อนๆท่านใดมีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมชม ความสวยงามของโบราณสถานแห่งนี้ได้นะครับผม ส่วนมากจะเป็นหินศิลาแลงนะเพื่อนๆนะ พื้นที่บริเวณโดยรอบก็กว้างขวางนะ เพื่อนๆท่านใดมีโอกาสแวะมาก็มาเยี่ยมชมได้นะครับผม <laughs> หินทุกก้อนนี่คือเขาตีตาไว้หมดแล้วเพื่อนๆ ของกรมศิลปากรนะ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นห้ามเคลื่อนย้ายนะเพื่อนๆนะ ผมก็ไปถ่ายมาแล้วด้านหลังปราสาทนู่น สวยงามมากเลย ผมก็ไปถ่ายปราสาทมาหลายที่แล้วนะเพื่อนๆนะก็ไปเลื่อนค้นหาดูในช่องได้นะเพื่อนๆช่องลุงโก้ Channel นะ <laughs> ปราสาทภูมิโปนปราสาทบ้านจานปราสาทเบง ปราสาทยายเหงา โอ้นี่หินศิลาแลงที่ปรักหักพังลงมาเนาะ พื้นที่โดยรวมนะเพื่อนๆนะช่วงนี้อากาศแห้งแล้งเลย นี่ก็เป็นศิลปะลวดลาย โบราณนะเพื่อนๆนะมีการแกะสลักที่สวยงามเลยนะ โอ้ เป็นศิลปะฝีมือของคนยุคก่อนนะเพื่อนๆนะ แกะได้สวยงามมากเลยเพื่อนๆ คนสมัยโบราณก็มีฝีมือในการแกะสลักเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ อันนี้ไม่รู้ส่วนไหนของตัวปราสาทนะเพื่อนๆ ก็หินกระจัดกระจายไปหมดเลยเนาะ โอ้ตัวปราสาท มันก็จะมีตัวปราสาทอีกด้านหนึ่งนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวลุงโก้ ถ่ายไปเรื่อยๆเนาะให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะ เดี๋ยวเรามา ดูประวัติกันก่อนนะเพื่อนๆนะ อ๋อฝั่งนี้ฝั่งด้านนี้เขาเรียกปราสาทกังแอนนะเพื่อนๆนะ มันมีตัวปราสาทสองฝั่งนะเพื่อนๆนะแต่อยู่ในพื้นที่เดียวกันนี่แหละ เขาเรียก ปราสาทกังแอนนะ ที่ตั้งบ้านถนนตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ องค์ประกอบของ โบราณสถานประกอบด้วย ปราสาทประธานที่ฝังในสี่เหลี่ยม ชั้นซ้อนและยอดพังทลาย บรรณาลัย ส่วนหลังคาพังทลายกำแพงแก้วและ โคปุระพังทลายเหลือส่วนฐาน มีสระน้ำตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือจากรูปแบบสถาปัตยกรรมเป็นอโรคยาสารหรือสถานพยาบาลที่สร้างขึ้นตรงกับสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กำหนดอายุในราวพุทธศตวรรษที่ 18 นะเพื่อนๆอ๋อ ถ้าพูดกันไปแล้วก็จะน่า เป็นโรงพยาบาลเลยนะเพื่อนๆ เขาก็เทียบว่าที่นี่คือสถาน พยาบาลเป็นโรงพยาบาลสมัยโบราณนะ เพราะว่ามีสระน้ำไว้ ด้านหลังด้วยนะเพื่อนๆน่าจะประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลนะเพื่อนๆนะ ถ้าเทียบกันไปก็โรงพยาบาล แสดงว่าพื้นที่แห่งนี้นี่ น่าจะเจริญเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเลยนะเพราะว่ามี โรงพยาบาลด้วยนะ <laughs> ถ้าเปรียบเทียบไปนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าจะมีตัวปราสาทอีกฝั่งหนึ่งทางนู้นเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อนๆนะ ผมก็ถ่ายบรรยากาศโดยรอบมาให้เพื่อนๆได้ดูนะ ก็ไปติดตามในช่อง YouTube ของลุงโก้ Channel ได้นะเพื่อนๆนะ ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ลุงโก้ในการทำคลิปนี้นะครับผม ช่วงนี้ยอด sub ไม่ค่อยเยอะ <laughs> ยอดกดใจไม่ค่อยเยอะ <laughs> ฝากเพื่อนๆไป กดไลค์ให้ลุงโก้ด้วย <laughs> ช่องลุงโก้ Channel ครับผมช่อง YouTube นี่เพื่อนๆ นี่ด้านหลังนี่ก็คือตัวปราสาทอีกปราสาท หนึ่งนะเพื่อนๆนะ ก็ยังคงความสวยงามของศิลปะโบราณอยู่นะเพื่อนๆนะ นี่เลยเพื่อนๆนี่คือปราสาทอีกด้านหนึ่งเนาะ ปราสาทฝั่งด้านนี้จะสมบูรณ์อยู่เพื่อนๆ ฝั่งนี้เขามีการใช้เหล็กมาดามไว้นะเพื่อนๆเพื่อป้องกันการพังทลายของตัวปราสาทเนาะ ก็มีการบูรณะเรื่อยๆซ่อมแซมเรื่อยๆของกรมศิลปากรนะเพื่อนๆนะ ปราสาทสวยงามเลย ลุงโก้สังเกตดูว่า แต่ละปราสาทเนาะที่ลุงโก้ไปถ่ายทำมาดูเนาะ คนสมัยโบราณนี่เขาจะชอบสร้างกำแพงเป็นคลองน้ำล้อมรอบ ตัวเมืองหรือตัวปราสาททุกที่เลยนะทุกคน จะมีการสร้าง เนี่ยแล้วจะเป็นลักษณะเนี้ย จะเป็นคูน้ำรอบเมืองทุกที่นะทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นปราสาท ยายจิ๋วปราสาทบ้านพลวงปราสาทเบง ปราสาทหลายๆที่ที่ลุงโก้ไปถ่ายทำเนาะเนี่ยเขาจะมีคลองน้ำโบราณแบบนี้ทุกที่เลยนะทุกคนนะ คลองน้ำโบราณแบบนี้ทุกที่ล้อมรอบตัวปราสาทไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ คนสมัยก่อน พื้นที่เยอะแยะเลย เขาก็จะมีการจัดงานพิธีบวงสรวงแหละมีด้านนู้นมีพ่อค้าแม่ค้ามา จองพื้นที่ จอง เต็นท์ในการขายของ เดี๋ยวถ้าถึงวันงานลุงโก้ มีโอกาสก็จะมาถ่ายทำบรรยากาศภายในงานให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับผม หากเพื่อนๆท่านใด อยากดูนะครับผมก็ แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับผมงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-15 กุมภาพันธ์นี้นะผม 2568 นะเพื่อนๆนะ หรือว่า ไม่ได้มาในเวลางานแต่มาชมความสวยงามของปราสาท ซึ่งเป็นโบราณสถานได้นะครับเพื่อนๆความสวยงามของปราสาท นี่เป็นหินศิลาแลงเนาะ หินศิลาแลงที่มีการ ขุดค้นพบ โดยรอบทั่วไปของตัวปราสาทนะเพื่อนๆนะ แต่ยอมรับว่าที่ปราสาทมีชัยแห่งนี้เนี่ย เสียหายเยอะ ก็ มีซากปรักหักพังเยอะแหละเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆลุงโก้ถ่าย ภาพบรรยากาศ และ ความสวยงามภายในปราสาท มาให้ทุกคนได้รับชมนะครับผม ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ เข้ามาชมและมา ติดตามกันนะครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าลุงโก้ไปถ่ายคลิปที่ไหนเนาะ ลุงโก้จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันอีกนะครับผมวันนี้ลุงโก้ บ๊ายบายไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย